สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับ คอนเทนต์ Vlog Day นะครับ Feel Friend Enemy กับ สกาย แล้วก็นานินะครับทุกคน <laughs> ก็จริงๆอะกะจะทำตั้งนานแล้วนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะ ก็คือพอออก part หนึ่งมาปุ๊บเนี่ยก็แบบฮึบไปก่อนฮึบไปก่อน <laughs> ว่าเพราะว่ากะว่าเออเดี๋ยวลองออกครบสอง part แล้วก็ดูทีเดียวเลย react ทีเดียวเลยดีกว่านะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เนาะก็นั่นแหละก็ด้วยความที่เราเนาะเห็นเขาอยู่ด้วยกันในบทบาทของอ่าเซนกับชินเนาะนะครับก็มันก็ดีอ่ะทุกคนเราก็เลยอยากจะมาดูเขาเวลาที่เขาเป็นสกายนานิบ้างนะว่าเขาอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วเขาเป็นยังไงทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคอนเทนต์นี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปดู react กันนะครับก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะหรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับก็สามารถ donate ได้นะครับหรือจะส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู Vlog Day นะครับ Feel Friend Enemy กับ Sky Nani กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Vlog อันนี้แอนสกายณกรุงเทพมหานครครับ ไปลุยกัน
เอา
เย้วันนี้นะครับเราจะมา vlog กันนะครับเนื่องจากในเรื่องนะครับไม่ถูกกันเรียกได้ว่าเห็นหน้าเมื่อไหร่ต้องซัดจนหมอบ
อือฮึ
วันนี้เราก็เลยมาทำ challenge บางอย่างนะครับคุณอาดีที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นใหญ่ว่าใครมันจะอยู่เหนือใครวันนี้มันต้องชี้ชะตาว่านายจะอยู่หรือนายจะไปถ้าเราอยู่นายต้องไปถ้านายไปเราต้องอยู่
และตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วสถานที่เรานั่งรถมาโคตรไกล
อยู่ด้วยกันก็ได้
และตอนนี้
ที่ไหน
เราอยู่เขาเขียวครับเรามาโอ้โหเด้
หัวแดงเหรอ
แล้วความจริงแล้วเราเกิดอยู่กันที่ เอ็ม บี เค
ครับผม
วันนี้จะพาเด็กเชียงใหม่นะครับมาเดินสยามปกติมาทำแต่งานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนมาทำอะไรเวลามาสยามครับ คุณสกาย
ผมมาสนามศุภชลาศัยมาเชียร์บอลครับเมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนจะมีการแข่งขันที่เรียกว่าจตุรมิตรนะครับสี่
จตุรมิตร
รู้จักผมรู้จัก
โรงเรียน เพราะว่าคุณก็อยู่ในสี่โรงเรียนนั้น
ไม่อยู่ครับ ดู YouTube ครับ
โอเค
คุณก็ได้คุณด้วยดิ
เมื่อก่อนนี้มันมีวีรกรรมแบบว่า enemy นะแบบเมื่อก่อนสี่โรงเรียนเนี่ยมันจะแบบไม่ไม่ถูกกันแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบในเรื่องแบบอุดรพิทักษ์กับเทพบุรพาแต่ก็จะแบบมีความแบบใส่ชุดนักเรียนมาแล้วจะแบบคอมเมนต์กันครับ
เฮ้ย โอ้ย อ่า
เฮ้ยเข็มสวยดีด้วย
ก็เลยขายไป
ขายไปยี่สิบบาทอะไรวะ
อ๋อ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ เอ็ม บี เค ชั้นเจ็ดนะครับ
โซนเกม
โซนนี่เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันว่าคุณนานี้และคุณสกายใครจะเก่งกว่ากัน เราใช้อุดรพิทักษ์และเทพบุรพาเป็นศึกตัดสินครั้งนี้ ถ้าใครชนะใครแพ้จะได้มาอยู่รวมในสยามวิทย์
เรียกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
มันไม่ไม่ถนัดไหนเลย
เอ็นดูอ่ะ
แต่เอาจริงจากที่รู้จักนานี้มาเนี่ยผมว่ากิจกรรมอะไรที่ใช้ร่างกายอ่ะนานี้ถนัดมากเพราะว่านานี้เขาเป็นดาว TikTok
พูดไปเรื่อยแล้ว
จริงอันนี้จริงอันนี้จริงไม่มีนี่ว่าไอ้ที่เต้นเหมือนในเนี่ยผมว่าคุณทำได้ดีนะครับคุณอุดรพิทักษ์
เออ เออ
ผมไม่น่าเล่น
จริงอันนี้
ผมไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
คุณมันเป็นเลิศคุณรู้สึกว่าเกมไหนคุณจะชนะผมได้
คุณมันเป็นเลิศ
เอาจริงผมว่าผมชนะคุณได้ทุกเกม
เฮ้ยไปขิงซะละ
ขี่มอไซค์ไหม
ได้เด็ก
กันไหม
นี่ในเรื่องเนี่ยผมเป็น Delivery Man นะครับ
มา
เออ
คุณเซน
เฮ้ยอิชินได้ข่าวว่าเครื่องแรงแรงเหรอวะ
แน่นอนเพราะเราใช้
อะไร
เอาเอา
ขี่มาในเรื่อง
โอ้ กฎของผมกับคุณสกายถ้าคุณแพ้ผมคุณต้องง้อผมตลอดชีวิตแต่ถ้าผมชนะคุณถ้าผม
คุณต้องง้อผมตลอดชีวิตเงี้ย
เออแต่ถ้าผมแพ้คุณคุณก็ต้องคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องมีสิทธิ์แค่ง้อผมอย่างเดียวไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นจบ
เงาผมอยู่ดี
นี่อันนี้พูดพูดถึงชีวิตจริงหรือว่าในเรื่อง
ทั้งหมด
อะไรกันครับ
ตามนี้ครับต้องอย่างนี้นะนี่คือกฎ
เอา ชีวิตจริงอยู่ในเรื่อง
กดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ต้องแบบนี้นะเว้ยไม่งั้นมันมันมันผิด
นี่มันเทพบุรพานี่มันถิ่นกูมึงต้องเคารพกฎกู
อะไรไม่มามือคอมเต้บุรพาอะไร
ถ้าชัดเจนมาต้องให้ชัดเจนซ้อนท้ายชินตรงนี้
เออแต่ให้แหว่งแหว่งให้ชัดเจนนั่งตรงนี้
มาชัดเจนมันก็จะกอดอย่างเงี้ย
โอ้ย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 
เออฮะ ไอผมไปดูเขาขับรถแข่งเข่าต้องชิดเนี่ยแก้มันได้ยัง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ในไอ้น้องนักเรียนข้างหลังเหมือนกันนะ
โตอย่างนี้เขาให้เล่นป่าวะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
หมายถึงเจ้าของเครื่อง อ๋อได้ได้อยู่อ๋อมันเป็นเกม
ออกตัวก็ไม่ตรงแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยนานี้นี่คือตัวไม่ใช่ตัวมันปะ คนละตัวปะ
กูยังขับวนอยู่ที่เดียวอยู่เลยแป๊บนึง
บายบาย
เหมือนขับอยู่คนละที่กันเลยอะ
ไป บายบาย
หรือว่าอ๋อนานี้น่ากำลังตามอยู่ปะ
น้ำมันหมด
แต่ว่าอุดรพิทักษ์แพ้ละ
ผมเวลาหมด
หลบไฟไอ้หนูไอ้หนูหลบไฟ ไม่อยากโดนชนหลบไฟครับผม
อาจารย์
เอาเอาโดนชน
ไปเร็ว
อันตรายที่หนึ่งอ่ะ
ยูวินนี่ชนะยี่สิบหกเมตรนี่เกมแรกเลยครับเจบุรพานามอุดรพิทักษ์หนึ่งต่อศูนย์มีอะไรจะบอกคนดูไหมครับคุณอุดรพิทักษ์
โอ้โห
พอดีว่าถนนมันลื่นครับ
อันนี้เขาเรียกว่าข้ออ้างหรือเปล่าครับคุณอุดรพิทักษ์
ไม่ใช่ครับนี่คือข้อเท็จจริงครับ
แล้วเกมต่อไปคุณคาดหวังว่าคุณจะชนะหรือไม่
ผมคาดหวังว่าผมจะชนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปดีกว่า
อ่ะไปเปลี่ยนแนวบ้างไหม
เฮ้ยแข่งชุดร้านไหมล่ะ
ชุดบาสปะล่ะ มาเนี่ยชุดบาสแล้วไป
แข่งชุดร้าน
วัดต่อยต่อ
ไม่เอาเจ็บ
ในเรื่องคุณเป็นเซียนบาสใช่ไหม
ผมเซียนบอลผิดแล้ว
บอลบอลเอา
เหรอ คนละเรื่องเหรอคนละเรื่อง
ตกลงเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
นี่เพื่อนๆเรียกผมว่าเลบอนเจมส์ฉะนั้นเกมนี้เราจะแพ้ไม่ได้พร้อมไหมครับคุณ
พร้อมครับ
หนึ่ง
เรื่องกอง
สองเฮ้ย
สมมติสกาวจนแพ้ผมแน่
ก็มาดิครับ
สามสิบกับเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่บาสบาสลูกบาสหายไปลูกนึงอะ
เอาสกายนำเอานานี้
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ
นำ
เพราะว่าเมื่อกี้ลูกบาสผมกระเด็นออกไปทำให้ผมเสียเปรียบไปประมาณสามสิบวินาทีซึ่งสามสิบวินาทีนั้นนะผมตีเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยคะแนนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแต้มของผมเป็นสองร้อยสิบสี่เพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือเทพบุรพานำสองต่อศูนย์ครับเย้
เอายอมด้วยยอมด้วย
ไอจะชนะให้ได้ ผมคะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับการแข่งบาสครั้งนี้ส่วนโปรตุเกสหนึ่งร้อยสิบสี่คะแนนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเกมนี้เกมนี้วันนี้เป็นเกมแข่งรถนะครับ
อ๋อ นึกว่ายอมนึกว่ายอม
ได้แล้วได้แล้วมา
มา แล้วผมช้ำไงแล้วผมช้ำไง
มาดิเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ change เกียร์ครับ
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
ผมเข้าโค้งอย่างดีครับ
ไปใกล้ๆกันแล้ว
โอ้ยถอยเลย
เข้ากันเลยเข้ากันเลย
มึงเบรกอยู่นี่เลย วัด
มันทำให้เขาแบบอีก
ไปแล้วครับเริ่มนะครับไปแล้วครับคุณผู้ชมมีติดเบาะติดเบาะติดเบาะ
ผมผมเก่งมากครับ ผมจะถึงเส้นชัยหรือยังครับ กูดเกมครับกูดเกม ชนะมีแพ้มีชนะครับ
เอาอุดรพิทักษ์ชนะเหรอ
เฮ้ยจริงๆก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนี่ย
อาดาโบเอาได้ใจก่อนบน
เท่าไหร่
ผมศูนย์สี่ศูนย์แปดคุณศูนย์สี่หนึ่งห้าเจ็ดวิเองแพ้ก็คือแพ้ครับแพ้ก็คือแพ้
ต่อให้ก่อนเพราะว่าในเรื่องชนะบ่อยแล้วเราไปเล่นเกมที่มีสแตมป์ไหมปุ๊บ
เออ
ready
โอ้ยไอเซน
ไอ้จับจมูกจมูก
โอ้ยหมดแล้วอ่ะ
เจ็ดสิบสแตมป์ได้เจ็ดสิบสแตมป์ เฮ้ย ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เอาติดอยู่ในตู้
เอาชนะแค่นั้น
ออนจะค้างอยู่ในตู้
วัดกันไปเลย
อุ้ยเชี่ยไวมากใจเย็นไว้ลูก อุ๊บ อุ๊บ
เฮ้ยคุณชินระหว่างนี้คุณลองเล่าเรื่องย่อไปด้วยให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
ครับ
เผื่อใครอยากดูเรื่องเรา
ไม่น่าจะมีสมาธิ
ไฮโคเอมี่นะครับเป็นปิงปอง
เป็นไงนะครับ High High School Frenemy เป็นปิงปองครับเขาบอกไว้อย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น
เฮ้ย ยากอยู่นะเนี้ย
จริงๆเป็นน้องของใคร
น้องชินครับ
ชินมีเพื่อนสนิทกี่คน
เยอะ
หนึ่งร้อยสามสิบคะแนน
นั้นโอ้ยยาว
อันนี้ด้วยศักดิ์ศรีของเทพบุรพานะครับผมจะเอาชัยชนะมาฝากทุกคนแน่
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยคุณเซนคุณแยกประสาทไม่ไหวเลยอ่ะแดงแล้วก็ไปเขียว
ฮะ อ่า แล้วเรา
เขียวไปแดงน้ำเงิน
เราไม่รู้เลยใช่ป่ะว่าลูกอะไรจะลง
โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณเซนผมแบ่งคูปองได้ไหมตอนเนี้ยเล่นอย่างเงี้ยเอ้ยไปน้ำเงิน
เออขิงอีกแล้วขิงอีกแล้ว
แดงคุณเซน เขียวครับ นี่
เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่ามั่วคุณอย่ามั่วครับ
โอ้ยคะแนนมันเกินแล้วครูครูครับมันเกินครับ
ผมได้ ร้อยห้าสิบผมชนะแล้วดิ
ร้อยห้าสิบชนะ
ไม่ของมันง่ายมันต่อกันมันต่อกันเกิน
คุณคุณอย่าอ้างคุณอย่าอ้าง
เอา
โอ้
ไปฝึกหัดแยกประสาทนะเพื่อน
เออ
อันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้ว
เอาเพลงอะไรเพื่อน
มันลองเพลงง่ายๆที่มันเต้นง่ายๆ
เอาเต้นเหรอเกมเต้นเหรอ
First
อันนี้น่าจะง่ายสุดหรือเปล่า เรื่องเต้นยิ่งถนัดด้วยทั้งคู่เลย
Stage เคลียร์ สรุปวันนี้เราเล่นไปกี่เกมครับ
ขี่มอไซค์คุณสกายชนะเกมบาสผมชนะ
หนึ่งเท่า
รถยนต์ผมชนะ
คุณนานี้ชนะสองหนึ่งตกปลา
เป็นพวกตกปลาเกมสแตม
เกมที่สี่ผมชนะเป็นสองสอง
ต่อไปเรื่องสี่คุณสกายชนะ
ชนะเกมที่ห้า
ห้า
เป็นสามสอง
แล้วไปเกมเต้น
เกมเต้น
คุณนานี้ชนะ
ไม่จริง
เป็นสามสาม
สามสาม
สรุปก็คือ
พวกเรา
เสมอ
เสมอกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็นสยามวิทย์นะครับสามัคคีกันอยู่ร่วมกันนะครับก็เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะครับ
แต่ในเรื่องเราจะสมานฉันท์ไหมครับ spoil สักนิดนึง
นิดนึงนะ
นิดนึงนิด
ทำไม ไม่บอกครับไปรอดูเอาเองครับเดี๋ยว spoil เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นครับขอฝากด้วยนะครับซีรีส์ High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรูนะครับ on ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าและสามารถดูได้แบบ full stream เลยได้ทางไหนครับคุณสกาย
ย้อนหลังเลยครับแบบ
ครับผม
uncut นะครับผมได้ทางวิวเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมไปดูกัน
ครับ อันนี้ก็จบปีแรกแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีที่เขาเสียวครับไป
หมูเด้งอยู่ไหน
เขาจะเป็นหมู่เขาจะไปเขาเขียวกันจริงๆใช่ปะ
หนึ่งร้อย เสียบเข้าไป
เสียบแล้ว เย้
ห่างกันนิดเดียวเอง
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สยาม
มา ต่อ part สอง
อะไร
ร้อน
สยามโซนร้อนนะครับ
เอา
ร้อนไหม
ร้อนครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาเดินที่สยามโซนร้อนแบบว่า
ไหนบอกจะไปเขาเขียว
ไม่ไม่ได้มาทำงาน
หาข้าวกินอันนี้ก็จะเป็น part สองนะครับเป็น part ที่คุณสกายพาคุณนานิเที่ยวครับเพราะฉะนั้นเราไปพบกับร้านอาหารร้านแรกเลยครับ
คุณสกายพาคุณนานิเที่ยว
ไปร้านนี้ดีไหม
ร้านอะไรครับ
แฟมแฟมไทม์เห็นในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเขารีวิวว่าอาหารมันแบบ comfort มาก
เลยเหรอ
สยามมันต้องกินเขาบอก
อ๋อได้ครับมา
เออ
อ่ะคุณดูเมนูก่อน
ได้ครับ
ดูใกล้ไปหน่อย
ผมเอาสั่ง best seller แล้วกันน่าจะเป็น recommend เขาพิซซ่า
ทำไมคนตลกเหมือนกันนะเนี่ย
truffle truffle พาสต้าครีมมอสซาเรลล่า
ผมคิดชื่อช่วงใหม่ไว้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแฟมไทม์นะครับกับช่วง Friend Time ครับ
เออ
เชด
แฟมไทม์กับแฟนไทม์ได้ปะ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งครับ นานี้ตอนอยู่อยู่กอง ชอบกินพิซซ่าเวลาเลิกกองกลับบ้านไปแล้วก็ต้องต้องสั่งน้ำสตรอเบอรี่ปั่น
ผม
ให้นานี้เพื่อลดโซเดียมในวันถัดไปไปออกกล้องน่าจะได้เรียวๆเคล็ดลับความหน้าเรียวของ
<laughs>
เออ
นานิฮิรันกิจช่างคำ
ไม่ ตอนนี้หน้าอ้วนแล้วครับกินเยอะ
ดูแลกันดีเลยเนี่ย
เองมาก
มา มากูดบอย
เร็วเร็วกูดบอยเร็ว
เก่ง ไม่ดูโซเพราะมัน
เออก็ยังร้องอยู่
มีปลาแซลมอนไฮโซ ไฮโซชิน
ปึ๊บ อยากกินไหมครับคุณสกาย
อยากกินมากเลยครับ
ป้อนเหรอ
ครับตักเองครับ
ป้อนเหรอ
ผมไม่กล้าตักให้เพราะว่า
ป้อนเอามาตั้งนี้
เดี๋ยวมันหก
นี่ผมต้องแกะกระเทียมให้คุณเหมือนในซีรีส์เลย
ไม่ต้องครับร้านเขาแกะมาให้แล้วครับ
กินกินไปเถอะ ของโปรดมึงนี่ กูแกะกระเทียมให้ละ
เราต้องขออนุญาตใช้มือนะครับ
ใช้มือใช้มือ
อุ้ยร้อนครับ
ล้างมือยังครับ
ยังครับ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็เติมพลังกันเรียบร้อยนะครับกับแฟมไทม์ สี่พัน แคลต้องเอาออกซะหน่อยด้วยการบริหารร่างกายเราเห็นคนใน TikTok นะครับเขาชอบมาถ่าย
Random Dance ตรงนี้
ตังฟังตังป่วยติงฟังฟังตังฟังตังป่วย
อ่ะ
ประมาณนี้
ตังฟังตังป่วยติงฟังฟัง
เรียกแค่ออเดิร์ฟเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปดูของจริงดีกว่า
ไปดู main course กัน
เอ็นดูอ่ะ อ่า มันไม่ได้สอบด้วยกันนะเนาะ
โอเคครับหลังจากที่เราทำคอนเทนต์กิจกรรม
กิจกรรมกิจกรรมหนัก
หนักๆอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะลองแบบไปใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นไปเขาเรียกว่าวัยรุ่นอะไร
ๆวัยรุ่นสยาม
วัยรุ่นสยามนะครับ
ไปทำกิจกรรมอะไรเบาๆน่ารักน่ารักดีกว่า
เฮ้ย เอ ที เอ็ม
เฮ้ย
เอาอย่างนี้เลยแบบว่าคุณเป็นคนกดตังค์แล้วผมปล้นผมปล้นคุณเหมือนคนกดตังค์อยู่มีเท่าไหร่เอามา
เฮ้ยอย่านะครับอย่านะครับ คุณคือใครครับ
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
คุณเป็นมิตรเหรอครับ
ผมเป็นชินอุดรพิทักษ์ฝากเลยครับวันนี้
เออ เอา
พอแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปขออนุญาตถ่ายรูปกับตู้ เอ ที เอ็ม อีกหนึ่งรอบ Smile ตอนนี้เราอยู่ในตู้ถ่ายรูปนะครับนิกไปเลยดีกว่าเฮ้ย
อยากได้
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยเท่เท่
อย่างเท่
ไปบังกู
หรือกูฟังตัวเอง หน้าอย่างเหวอ
อันสุดท้ายเอาหรอหรอ นี่นะครับรูปที่เราถ่ายก็สำเร็จไปเรียบร้อยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในการปริ้นรูปออกมานะครับเมื่อกี้เราเป็นเขาเรียกว่า time lapse
ทำแบบให้มันเร็วขึ้น
ใช่นี่ยังก็
จริงเหรอชั่วโมงจริงๆเหรอไม่ถึง
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นี่เป็น time lapse นะ
เนี่ยอ่ะไม่ไม่
หนึ่งสองสาม ระยะเวลาหนึ่ง
ปุ้มเดียวกันละ
เอาเอาเอาพื้นหลังสีอะไรสีเขียวเหลืองหรือ
ว่าสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้ามันดูนี่ป่ะบัตรประชาชน
อ่ามันดูแบบคลาสสิก
ชิคชิคไง
ขออนุญาตอยู่กันนะสองคนนะครับ
เอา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 
ท่าอะไรดิ
ข้างหน้าตรงบัตรประชาชน ผมว่าผมหน้าหมากว่าอีกนะหน้าที่ออกมา นี่นะครับเราก็มาทำสิ่งที่วัยรุ่นสยามก็ทำกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นวัยรุ่นละ เต็มตัววัยรุ่นสยามเต็มตัวเรียกหน่อยนี้สกายว่าหน่อยนี้สกายเด็ก
ครับ
เด็กสยาม
สยาม
ครับ
วิทย์ครับผม
เด็กลงอีกสิบปีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝนตก
ถึงวันที่เราเจอกันวันแรกว่ะ
อย่ามาเรียกชื่อกูอีก
อูชินะ อูกิวะ
ไอเซนซึนามิ ไม่มีความน่าเกรงขามแล้ว
มีโค้ด
กายมันเต้นอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เออ
คุณคิดว่าร้านนี้กับคุณใครน่ารักกว่าครับ
เอา
คุณสกายผมต้องสั่งอาหารครับ
คุณเปลี่ยนเรื่องอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ
กบเกลือนกบเกลือน
เอาหรือเปล่าอะไรพี่พี่กินทุกคน
อันนี้มันมันมีขนมปังแปลว่า recommend จริงๆขนมปังอันนี้มีแค่สี่ก้อนนะครับแต่จริงๆขนมปังของคุณอันนี้มีหกก้อนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับเหลือตอนนี้ผมมีแปดก้อน เฮ้ย
ใบขิงซะแล้ว
ทา
โอ้ย
ใส่เอฟเฟกต์
ฟริงคุณไม่จิ้มเลย
ลองเพียวๆก่อน
น่ากินอ่ะ
อืมเดี๋ยวเลอะผมนะ อืม ผมขออนุญาตราดนมนะครับเพราะอุ๊ย
เหลือจะเชื่อ
ขออนุญาตครับ
คุณย้อนกลับไปย้อนกลับไปที่เขาพูดเมื่อกี้คุณอย่าทำหกใส่ผมนะครับ
อืมเดี๋ยวเลอะผมนะ
เออก็เทเทใส่เขาเลย
เหลือจะเชื่อ
โอ้
ก็เอางี้ก่อนครับอันนี้เป็น vlog แรกของเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
สนุกสนานครับ
ถ้ามีโอกาสหน้า
ครับ
อยากไปเขาเขียวจริงหรือไม่
จริงจังครับไม่จอจี้ก่อนที่หมูเด้งจะโตไปก่อนครับ
ไปเถอะ เออ
ใช่ครับ ล่าสุดไปปั้นหม้อกันมา
ปั้นหม้อปั้นหม้อกับทำบุญ
มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะชวนไปปั้นหม้อ
เข้าสู่ช่วงชิมไป
บ่นไป
บ่นไปทริปนั้นมันก็คือการไปเชียงใหม่แบบ
อ๋อที่เขาไปเชียงใหม่ไปทำบุญ
accidentally แบบว่าไปจองปุ๊บไปปั๊บเชียงใหม่ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันบ้านเกิดของคุณนานิฮิรันกิจช่างคำ
ผมมา plan ไว้แค่แค่วันวันแรกไงผมก็ plan ไว้ day one อีกวันก็เป็น free day ถามว่าสกายอยากไปไหนมันก็เลยเลือกปั้นหม้อ
ซึ่งผมผมถามเขาว่าเชียงใหม่มีอะไรให้ทำบ้างไม่รู้
ครับ มันมีเยอะ
แถวนิมมานมีอะไรให้ทำบ้าง
ไม่รู้
นั่นแหละครับปกติกิจกรรมของพวกเราก็จะเป็นกิจกรรมที่คาดไม่ถึง วันนี้เราก็เลยมาทำกิจกรรมที่ simple simple เหมือนคอนเซ็ปต์ของเราคือ กินเที่ยวแบบ feel เพื่อน เหลือจะเชื่อ
ทำไมคือเหลือจะเชื่อ
เพราะว่าภาพลักษณ์ที่เห็นแบบแรกกับภาพลักษณ์ที่ได้รู้จักจริงๆต่างกัน
เออ เออ
ราวฟ้ากับเหว เป็น เอ็ม เจ แห่ง เอฟ โฟร์ เป็นเออเป็นพี่พี่คนเท่เป็นพี่ผู้คุมกฎ สารวัตรนักเรียน นี่ตอนนี้อันนี้นี่นี่แอบดึงซะหน่อย
เออ
เออดิเช็คแก้มก่อนแก้มออกให้สามคำจะ crazy มันสกายมันออกแนวตองตองพอๆกันผมว่าผมกับสกายน่าจะพอๆกันอยู่ก็มีความตองตองอ่ะ
มันเป็นคนพูดปลุกใจตอนเล่นเรื่องนี้ สกาย เอาจริงนะเว้ย
เออ
เรื่องเนี้ย
อือฮึ
พวกเราต้องเฉิดไปด้วยกันว่ะ
ใช้คำนี้เหรอ
เราต้องทำงานมาเป็นทีม
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เออเออ
ประมาณนี้อันนี้คือโหมดจริงจังนะเมื่อกี้ไม่ติดเล่นเลยแต่พูดว่าเฉิด จริง
คือเราอยากอยากให้แบบตั้งใจไปด้วยกันไงอยากให้เห็นภาพเดียวกันจะได้จะได้ตั้งใจไปด้วยกันไม่ให้มีใคร drop
เราจะแบบ ไม่ไม่ไม่ทิ้งกันถ้าเล่น
ต้องช่วยเหลือกันมีอะไร
ถ้าเล่นแล้วแบบว่าสมมติกล้องถ่ายผ่านเราไปแล้วเราก็เล่นเต็มที่ให้ทุกคน
เออเล่นแบบรับส่งให้กันอะไรเงี้ยจริงๆเอ่อ ก็เรื่องที่สกายแบบคอยคอยเล่นส่งให้ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือที่ดี
อ่า
ไปกันต่อ
<laughs> อันต่อมันก็มีอีกหลายๆอย่าง
อ่าอ่าอ่าไปกันต่อไปกัน
ต้องลุยไปด้วยกันเนาะ
ครับ
ต่อ
ก็ไม่ไม่มีอะไรบอกเยอะหรอกก็แค่เหมือนเราก็รู้กันอยู่แล้วจริงๆเราคุยกันเยอะมากอยู่แล้วโทรคุยกันตลอด
spoil spoil
ครับ
อ่ะไม่ไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกัน
ครับ
ประมาณ เอาละครับ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ วันนี้เราก็ทำกิจกรรมที่สยามแบบเป็นเด็กเด็กสยามแบบครบ
เต็มตัว
เต็มตัวเรียกเรียกได้เลยว่าเป็นนานิสยามและสกายสยาม เพราะฉะนั้น
วันนี้ภารกิจของเราถือว่า complete แล้วครับ
เสร็จสิ้นสุดแล้วครับ ก็ภารกิจหน้าจะมีหรือไม่นั้น ไป
ไปเขาเขียว
ลุ้นกันนะครับผม
ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วครับ
ขึ้นอยู่กับทุกคนครับ เอางี้เราไปติดตาม High School Frenemy ก่อน
ไปเขาเขียว
ครับ
มิตรภาพคราบศัตรูครับ
วันจันทร์ถึงอังคารนะครับ
เวลาสองทุ่มครึ่ง
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่
วิวแบบ
อันคัด
uncut แบบ full steam
อ่า
เวลา
สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
อ่าฮะ
อย่าไปบอกใครนะ แต่บอกเยอะๆก็ดี
ครับผมฝากแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันครับ
ขอบพระคุณครับ
ตอนนี้เราขอไปก่อนนะครับ
ในวันที่ฟ้า เทา ไม่มีแสงใดแค่มีคนหนึ่งเท่านั้นพาฉันก้าวไป
อย่างอย่างอย่างรอ เอ็มวี อยู่เลยเนี่ย ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ Vlog Day นะครับ Feel Frenemy นะครับ กับสกายนานีเนาะทุกคน <laughs> เป็นไงเคมี เนาะ อย่างแรกเลยสิ่งแรกที่เราได้เห็นใน vlog นี้เนาะ คือเราก็เห็นมาสักพักแล้วล่ะตั้งแต่เราต้องบอกตรงๆว่าตั้งแต่เราเอ่อ เห็นนานีมาเนาะตั้งแต่ เอฟ โฟร์ เนาะคือไม่ใช่แบบนี้อะ <laughs> นึกออกใช่ปะ เอฟ โฟร์ เนี่ยคือนานี้เป็นคนเท่นะเป็นคนคูลเป็นคนแบบ เป็นคนพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ใน vlog เนี้ยเราเห็น ตัวตน อีกรูปแบบหนึ่งของเขาอะซึ่งอาจจะเป็นตัวตนของเขาอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเห็นเนี่ยทุกคนเราก็ได้มาเห็น มันอาจจะแบบ อาจจะเป็นเพราะเอ่อสกายที่แบบมาเป็น partner กับเขาแล้วมันดึงพลังงานบางอย่างออกมาทำให้เขาแบบว่า relax แล้วเขาก็แบบกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นซึ่งมันดีมากเลยอ่ะมัน น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เนาะแต่ด้วยความสกายเนี่ยเราเห็นเขามาอยู่แล้วด้วยความที่เขาเขาเป็นคนสดใส แต่ใดๆคืออ่างานที่เขารับส่วนใหญ่พวกซีรีส์ซีรีส์ออกจะออกแนวเครียดๆหน่อยด้วยแบบความสามารถของเขาเนาะนะครับแล้ว พอมาเนี่ยพอมาเขามาอยู่ด้วยกันอ่ะเราจะปัดปัดเห็นในโซเชียลบ่อยๆ ตรงบทสัมภาษณ์ที่บอกว่าเออเขาไม่ค่อยมีเพื่อนเนาะตัวสกายเองอ่ะเขาก็แบบเหมือนเขาว่าอ่ะอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเนี่ยพอเขามาอยู่ด้วยกันเขาอ่ามีเพื่อนที่ชื่อนานีเนี่ยเออทุกอย่างมันยิ่งสดใสมากกว่าเดิมอะจากที่เขาเป็นคนที่แบบสดใสอยู่แล้วอะเนาะ เนาะแล้วก็นะแล้วก็นานิก็คือแบบพูดเยอะมากพูดเยอะมากแล้วก็แบบน่ารักอะเป็นคนขี้เล่นเป็นคนตลกแล้วก็แบบ เหมือนเขาเข้าขากันได้ดีอะเออมันดูเขาเป็นแบบ partner ที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะพอคนดูอย่างเราพอเห็นเขาอยู่ด้วยกันน่ะเราก็รู้สึก มีความสุขกับทุกคน <laughs> <laughs> แล้วเขาก็อ่ะบอกว่าไปกันต่อใดๆคือตอนที่ดูคลิปเนี้ยอ่าทาง จี เอ็ม ที วี เขาก็ ประกาศไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมี Line Up สองพันยี่สิบห้า ใช่ป่ะ แล้วก็อ่ะในงานก็จะมีสกาย-นานิด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าไปกันต่อของเขาเนี่ยมันจะแบบเป็น spoil อะไรหรือเปล่าทุกคน คาดหวังมากเลยนะคาดหวังมากเลยนะครับก็ ใดๆก็คืออยากดู vlog อีกนะครับก็อยากให้ได้ไปเขาเขียวไปดูน้องหมูเด้งกันอีกเนาะนะครับแล้วก็อ่ะอย่าลืมติดตามผลงานเขาด้วยเนาะตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับอ่า High School Frenemy เนาะทุกคนก่อนที่เราจะแบบอ่ะไปลุ้นปีสอง Line Up ปีสองพันยี่สิบห้าเนาะเอาปีนี้ก่อนซึ่งกำลังแบบกำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับ High School Frenemy นะครับมิตรภาพคาบศัตรูเนาะตอนนี้ก็ อี พี สิบแล้วทุกคนนะครับก็อีกหก อี พี เนาะเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็จะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคารนะฮะเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าเนาะแล้วก็ไปดูแบบ uncut กันได้นะครับตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางวิวเท่านั้นนะครับ โอเคก็ happy <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับว่าเหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะและเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ